ตัดขาแบบไหนถึงจะโดนใจคนใส่ยีน นี่นะครับดูนะฮะตัวนี้เนี่ย ลูกค้าตัดมานะครับตัวนี้เนี่ยคือเย็บธรรมดามาเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ด้านในนะครับไอ้นี่ด้านนอกนะครับ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับว่ากางเกงรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไร นี่นะครับ นี่เห็นไหม E ตัวใหญ่เลย นี่แล้วดูแบรนด์อะไร แบรนด์ที่อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับ กางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ จะให้เข้าคอนเซปต์มีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับปลายขาต้องเป็นลูกโซ่เท่านั้น แล้วเดี๋ยวเย็บออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ดูครับ ก็ ถึงเวลาม้วนโซ่แล้วนะครับ นี่คือด้ายที่ร้าน The Machine ใช้นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ด้าย โค้ดนะครับ รุ่น Dual Duty ก็หมายถึงว่าใช้ด้าย cotton ห่อ poly นะครับ นี่แล้วจักรที่ว่าจะใช้เย็บนะครับก็คือUnion Special นะครับ ปลายขาเนี่ยมันต้องเป็นลูกโซ่นะครับ ถึงจะแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นไปตาม original ของกางเกงนะครับแล้วคนใส่ก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยใส่แล้วแบบมั่นใจอ่ะใส่แล้วมันบายใจอ่ะนี่จะให้ดูนะครับว่า แตกต่างกันอย่างไรกับเมื่อกี้ที่เย็บมานะเมื่อกี้เป็นซิงเกิลนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นลูกโซ่อย่างงามเลยเห็นไหมครับนี่คือลูกโซ่นะดูด้านนอกนิดนึง นี่ด้านนอกก็เป็นปกตินะครับแต่เวลาเราพับขาหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ บายใจว่างั้นเถอะ โอเคอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ นี่ บอกแล้วว่างามอย่าบอกใครเลย เห็นไหมพับขาก็มีความสุขด้วยนี่ ที่ได้โชว์ริม ใช่ไหม